นี่วันนี้รายการสงสัยไปหมดนะครับ จะมา สงสัยว่าทำไม ร้านแม่เพียรเนี่ยถึงขายข้าวสารอยู่หน้าร้าน ก็เลยอยากวันนี้มาเจอตัวแม่เพียรพอดีด้วยเนี่ยฮะแม่เพียรเดี๋ยวให้แม่เพียร
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำเรื่องว่าวันนี้เรามีข้าวอะไรบ้าง ซึ่งข้าวนี่มาจากจังหวัดสุรินทร์ถูกไหม
อ๋อมาจากสกลสิคะ
ลืมไปมาจากสกลนครเดี๋ยว
อันนี้มันเป็นข้าวกล้องค่ะข้าวกล้อง ข้าวกล้อง15ข้าว เป็น
ข้าวที่ปลูกที่จังหวัดสกลนครนะร้านแม่เพียรเนี่ยเขาต้องจะขายส้มตำขายลาบอาหารตามสั่งแล้วเนี่ยก็ยังเอาข้าวสาร นะมาจากสกลนครวันนี้มีข้าวอะไรบ้างครับแม่เพียร
มีข้าวกล้องมะลิ
ข้าวกล้องมะลิ
ค่ะ
แล้วมันยังไง
มันข้าวกล้องมะลิแบบว่าถ้ากินแล้วก็มีประโยชน์
มันดี
ก็อยากให้ลูกค้าได้กินด้วย
มันประโยชน์ยังไง
ก็หลายอย่าง หลายอย่าง
เอาสักอย่างหนึ่ง
ก็แบบว่าเขาบอกว่ากินแล้วไม่เป็นอัลไซเมอร์
แล้วนี่ข้าวอะไรนะ
ข้าวกล้องมะลิ
ข้าวกล้องมะลิ
ค่ะ
อ๋ออ้าวแล้วมีข้าวอะไรอีก
ต่อ
160 บาทนี่ใครกิโลหนึ่ง
2 กิโล160 บาท
2 กิโล 160 บาท
อยากให้ลูกค้าได้กินของอร่อย อันนี้ทำเป็นข้าวนาปีนะ แล้วก็
นาปี
เป็นข้าวนาดำ
ปีหนึ่งปลูกครั้งเดียว
ใช่ แล้วก็นาดำไม่ใช่นาหวานนะ
อ๋อนาดำเอามือดำ
ใช่ ไม่ใช่หวาน ทุกวันนี้คน ทำข้าวเนี่ยต้องหว่านใช้หว่านเอา
อันนี้คือดำ
ดำเอาเป็นแบบว่าธรรมชาติเป็นแบบว่า โบราณ
ที่เราเสนอข้าวกล้องมาแล้วคราวนี้ข้าวอะไรอ่ะข้าวลืมผัว
อันนี้ข้าวลืมผัว
ข้าวลืมผัวลืมเมีย
อันนี้ก็แบบว่าถ้าเกิดเมียมาซื้อก็บอกว่าข้าวลืมผัว ถ้าเกิดผัวมาซื้อก็เรียกข้าวลืมเมีย
มัน เนี่ยข้าวลืมผัวข้าวลืมเมียจากสกลนครนะครับ เนี่ยข้าวกล้องนี่2 กิโล160 บาท แกจำเบอร์ไม่ได้นะ เบอร์อะไร092 490 7625
7628เอ้ย7628เฮ้ยเขียน
ซื้อข้าวต้องโทรมาเบอร์อะไรอ่ะ
นี่เบอร์ให้พี่หมูบอกไปเลย
เอาเหรอ092 490 7628
ใช่
092 490 7628 นี่แล้วขายข้าวอัลไซเมอร์แต่เจ้าของลืมอย่างเดียว
เออ นี่ข้าวนี่อร่อยมากๆเลยนะ
เหรอ
จะเป็นข้าวใหม่
ข้าวใหม่นะ
ข้าวใหม่อร่อยสุดๆเลยอยากให
โทรมาสั่งได้เลยอยาก้ให้ลูกค้าได้กินดูนะ
ลูกค้าได้กินเนาะ เออไม่อยากกินคนเดียวอ่ะ
ของดีจากสกลนคร
ของกินอร่อยอ่ะ
ของดีเลยอยากจะบอกลูกค้า
ใช่
ของดีจากสกลนคร
ใช่
ครับขอบคุณมากครับแม่เพียรครับสวัสดีครับ
ครับ